สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดมันฝรั่งกันจ้า สำหรับสองจานจ้ะ สำหรับคนไทยก็อาจจะสามจานสี่จานเนาะ <laughs> แต่สำหรับฝรั่งสองจานจ้ะเนาะ มันฝรั่งเราก็ต้มสิบนาทีจ้ะ ถ้าหัวเล็กต้มห้านาทีก็พอจ้ะ ต้มค้างคืนเอาไว้หรือว่าจะต้ม ก่อนที่เราจะผัดก็ได้จ้ะ แต่รอให้เย็นแล้วเราก็หั่นจ้ะเนาะ ร้อนๆหั่นไม่ได้จ้ะ <laughs> นะ ก็มีมันฝรั่งต้มหั่น น้ำมันสำหรับผัดแล้วก็มีเบคอนจ้ะ เบคอน เบคอนหั่นจ้ะ มีหอมหัวใหญ่จ้ะ นะ วันนี้เราจะกินกับ ปลาจ้ะ เนาะ ปลามันจะดองในน้ำมัน ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะว่าอยู่บ้านเราเขาจะเรียกปลาอะไรเนาะ จ้ะ ซื้อมาแบบสำเร็จจ้ะ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะร้อนจ้ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไป สัก สามช้อนโต๊ะ ใส่มันฝรั่งจ้ะ เหลืองแล้วเราก็เหลืองสวยแล้วก็ใส่หอมใหญ่กับ เบคอนไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว มันฝรั่งเราก็กินกับมายองเนสหรือว่า เอ่อ ketchup ก็ได้จ้ะซอสมะเขือเทศเนาะจะอร่อยจ้ะหรือว่าใส่เกลือก็ได้จ้ะ ตามใจชอบเลยจ้ะเนาะจะไม่ใส่ให้ดูเพราะว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกันจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะมาชมคลิปวิธีทำมันฝรั่ง ผัดกันจ้ะผัดมันฝรั่งจ้ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ Guten Appetit สวัสดีจ้า